ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู แอปเปิลนะครับที่จาก ทิ้งดอกไปแล้ว วันนี้ก็จะมี เริ่มติด หน่วยละ นะครับ เริ่มติดหน่วยติด ให้เห็นแล้วครับ อันนี้ก็มี ก็จะ ติด กำลังโตนะครับช่วง ช่วงกำลังเลือกเลือกที่จะเอาลูกไว้ครับช่วงนี้ นะครับ มันก็จะมีลูกที่ที่เล็ก ที่เล็กที่เล็กก็ต้องเอาทิ้งครับเด็ดทิ้ง เอาลูกโตไว้ เอาไว้ช่อละหนึ่งลูกก็พอ เนี่ยแบบช่อนี้ครับช่อนี้น่าจะติดสองลูก ก็เอาไว้เผื่อเผื่อลูกนึงเน่าเพื่อลูก มันรีบมันลูกไม่สวยเอาค่อยเด็ดทิ้งทีหลังครับแบบนี้ มันจะเป็นลูกโต อันนี้ก็ เอาไว้สองลูกนะครับเนี่ย เอาไว้สองลูกนี้ก็พอ ลูกนี้น่าจะมีโอกาสได้อยู่ครับเพราะว่าลูกนี้มัน ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าลูกนี้เท่าไหร่ก็เลือกดูครับ นี่ก็หลายลูกก็เอาไว้แค่สองลูกก็พอครับ นะสองลูก เลือกเอาไว้แค่สองลูกก็พอ เพราะมันเยอะครับกิ่งหนึ่งมันก็เยอะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูครับว่า แอปเปิลอ่ะมัน ติดลูกแล้วมันเป็นลูกแบบไหน เดี๋ยว อีกสักสองอีกสักเดือนหนึ่งอะครับน่าจะเห็นเป็นรูปร่างลูกแอปเปิลที่ประมาณเท่าไข่ไก่ ติดเยอะครับเนี่ยนี่ก็ติดเยอะเหมือนกัน อาจจะย้อนแสงสักนิดนึงนะครับโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เก่าด้วยโทรศัพท์ ก็จะมีให้เห็นนะครับเนี่ย ต้นแอปเปิล คือแอปเปิลชุดนี้ครับผมปลูกด้วยเมล็ดนะครับมันก็เลยเป็นต้น ต้นที่ทรงพุ่ม นะครับ มันก็เลยเป็นต้นทรงพุ่ม มันไม่ได้เป็นต้นเดี่ยวที่เหมือนเขาทาบกิ่ง เขาจะเห็น เห็นเริ่มติดลูกนะครับ เห็นเริ่มติดลูกติดอะไรมั่งนะ ก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ลูกก็ยังไม่โต ยังมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ก็เห็นชัดละ